กราบสวัสดีท่านผู้ชมค่ะ yasothara จ้าสวัสดี Good morning everyone นะคะ วันนี้นะคะเรามาลงพื้นที่วิจัยนะคะ จุดที่สองของเรานั้นก็คือโรงเรียนบ้านตะตึงทงายนะคะอำเภอเมืองสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์ซึ่งถือว่าเป็นโรงเรียน พื้นที่ที่สามนะคะที่เรา มาขอข้อมูลนะคะขออนุญาตในการเก็บข้อมูล วันนี้ตอนเช้านะคะก็เลยมายื่นนะคะยื่น แบบบันทึกนะคะการขอ เก็บข้อมูลนะคะซึ่งวันเก็บข้อมูลของเราก็จะเป็นวันพฤหัสนะคะซึ่งทางโรงเรียนจะจัดกิจกรรมนะคะ นำเสนอนะคะประเพณีแซนโดนตาหน้าเสาธง และนะคะก็จะมีกระบวนการถามตอบนะคะมี คุณครูทุกท่านนะคะร่วม ในกิจกรรมนี้ด้วยทั้งโรงเรียนนะคะเนาะสองนะคะหลังจากกิจกรรมหน้าเสาธงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเสร็จแล้วนะคะก็จะเป็นการ ทดสอบในชั้นเรียน นะคะทดสอบในชั้นเรียนซึ่งในชั้นเรียนนี้นะคะก็จะมีการนำเสนอแบบ mind map นะคะองค์ความรู้นะคะ T-test โฟร์ test นะคะก่อนเรียนและหลังเรียนตลอดจนถึงให้นักเรียนเนี่ยออกมานำเสนอนะคะองค์ความรู้แล้วก็แสดง แสดงองค์ความรู้นะคะที่ได้จากประเพณีแสนโดนตาบูชาบรรพบุรุษของกลุ่มชนชาวไทยเชื้อสายเขมรนั่นเองและพื้นที่ที่ yasothara ทำการวิจัยนี้นะคะก็เป็นกลุ่มชาวไทยเชื้อสายเขมรเชกเช่นเดียวกันนะคะวันนี้ได้รับการต้อนรับจากผู้อำนวยการนะคะจากคณะคุณครูนะคะทุกท่านนะคะแล้วก็จากนักเรียนให้ กำลังใจแล้วก็ให้การตอบรับนะคะร่วมกันจัดกิจกรรมอย่างเป็นกันเองนะคะกราบขอบคุณมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะกราบขอบคุณกราบสวัสดีค่ะวันนี้อีกวันหนึ่งนะคะในการลงพื้นที่วิจัยเนาะ วันพฤหัสก็จะเป็นอีกวันหนึ่งที่เราจะลงพื้นที่วิจัยนะคะ